สวัสดีค่ะ你好大家好มาพบกับเราซือบิวอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราซื้อได้เกริ่นนำบทที่สามใช่ไหมคะ ที่บอกว่า你去哪里ก็คือคุณจะไปที่ไหนนะคะเขาบอกว่า你去哪里เธอจะไปไหนหรือว่าเธอจะไปที่ไหนนั่นเองนะคะ你ก็คือเธอใช่ไหมคะ去ไป哪里ที่ไหนนะคะ你去哪里เธอจะไปที่ไหนทีนี้เขาถามว่า你是谁คุณเป็นใคร你ก็คือคุณหรือเธอใช่ไหมคะชื่อเป็น谁ใครนะคะอ่าในนี้เขาก็มีให้谁ใครนะคะเขาบอกว่า你เธอชื่อเป็น谁ใครรวมกันเป็น你是谁เธอเป็นใครนะคะเขาบอกว่า我是同学我ฉัน是เป็น同学ก็คือเพื่อนร่วมห้องของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมชั้นของเรา เขาบอกว่า我是同学ฉันเป็นเพื่อนอะไรคะเพื่อนร่วมห้องอ่าเพื่อนชั้นเรียนนะคะ我是同学ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องนั่นเองนะคะ เพื่อนในชั้นเรียนของเรานั่นเองเขาถามต่ออีกว่า你去哪里อ่า哪里ก็คือที่ไหน你去哪里เธอไปที่ไหนนะคะอ่าเธอไปที่ไหน你去哪里เธอไปที่ไหน哪里ที่ไหนเขาบอกว่า我去书店อ่า我去书店ฉันไปร้านขายหนังสือคำว่า书店书店ก็คือร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะ我去书店ฉันไปร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะ书店ร้านขายหนังสือคำว่า书แปลว่าหนังสือนั่นเองนะคะ书หนังสือ书店ก็คือร้านขายหนังสือนะคะ我去书店ต่อไปคำว่าจิ้นกับคำว่าเหวียนอ่ะเหวียนก็คือไกลนะคะเหินเหวียนไกลมากเหินจิ้นใกล้มากนะคะอ่ะวอเจียเหินจิ้นบ้านฉันใกล้มากวอเจียเหินเหวียนบ้านฉันไกลมากนะคะเหวียนก็คือไกลจิ้นก็คือใกล้ อ่าทีนี้นะคะรูปประโยคหน้าที่二十一二十一ก็คือหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองเออสองสือสิบอีหนึ่งนะคะเออสืออีหน้าที่ยี่สิบเอ็ดประโยคแรกเขาถามว่า他是谁อ่า他是谁เขาเป็นใคร他ก็คือเขาผู้หญิงใช่ไหมคะชื่อก็คือเป็น谁ใครประโยคคำถาม他是谁เขาเป็นใคร他是我同学อ่า他是我同学ก็คือเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันนั่นเองนะคะ他เขาชื่อ เป็น我同学เพื่อนอะไรคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนอ่าของฉันนั่นเองนะคะ他是我同学他是我同学他是谁他是我同学เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาถามว่า谁喜欢吃水果谁喜欢吃水果อ่ะ谁ใคร喜欢喜欢ก็คือชอบใช่ไหมคะ吃吃กิน水果水果เป็นผลไม้นะคะ谁喜欢吃水果ใครชอบกินผลไม้เขาบอกว่า我喜欢吃水果อ่ะ我ฉัน喜欢ชอบ吃กิน水果ผลไม้我喜欢吃水果ฉันชอบกินผลไม้ฉันเองฉันชอบกินผลไม้เพราะเขาถามว่า谁喜欢吃水果我喜欢吃水果ฉันชอบกินผลไม้我喜欢吃苹果ฉันชอบกินแอปเปิ้ล我喜欢吃草莓ฉันชอบกินสตรอเบอรี่我喜欢吃อะไรคะเอ่อหมั่งกัวฉันชอบกินมะม่วงก็ได้นะคะ我喜欢吃西瓜ฉันชอบกินผลไม้อ่าต่อไปนะคะ วลีมีคำวลีอยู่นะคะคำวลีหน้าที่ยี่สิบเมื่อกี้ที่เราเรียนมานั่นเองก็คือคำว่า是谁อ่า是谁是谁ก็คือเป็นใครอ่า是谁你是谁他是谁คุณเป็นใครเธอเป็นใครเขาเป็นใครนะคะ是谁เป็นใครต่อไป有谁有谁อ่ามีใครบ้างเป็นใครมีใครบ้าง有ก็คือมี有谁มีใครใครล่ะมีใครบ้างนะคะ有谁ใครบ้างอ่าประมาณนี้นะคะอ่าต่อไปเขาบอกว่า去哪里去哪里เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ去哪里ก็คือไปที่ไหน去哪里ไปที่ไหนจะไปไหนไปที่ไหน 我同学们我同学们ก็คือเพื่อนร่วมชั้นของพวกเรานั่นเองนะคะ我同学เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเรานั่นเองนะคะ他们同学他们同学他们ก็คือเปลี่ยนแค่พวกเขาใช่ไหมคะพวกเขาก็คืออ่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของพวกเขานะคะอ่า他们同学เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของพวกเขาก็คือแต่ถ้า我们同学เป็นเพื่อนร่วมอ่าร่วมชั้นเรียนของเรานะคะแต่ถ้า他们ก็คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขานะคะอ่ะทีนี้อีกรอบ是谁เป็นใคร你是谁คุณเป็นใคร他是谁เขาเป็นใครนะคะ他是谁เราเคยเคยให้ฟังแล้วใช่ไหมเป็นรูปประโยค是谁เป็นใคร有谁อ่ะมีใครบ้างอ่ะใครบ้างล่ะอ่ะ有谁เป็นใคร去哪里ไปที่ไหนจะไปไหน我们同学เพื่อนร่วมห้องของฉันเอง他们同学เพื่อนร่วมห้องของเขานะคะอ่ะทีนี้เราซื้อถามหนูว่า你是谁เธอเป็นใคร你是谁ระหว่าง学生还是หรือว่า老师你是谁เราซื้อให้หนูเลือกว่า你是谁คุณเป็นใครระหว่าง学生หรือว่า老师อ่ะให้หนูวงกลมเอาไว้นะคะว่า你是谁พวกหนูเป็นใครระหว่าง学生还是老师วงกลมอ่าคำที่หนูเป็นนะคะระหว่าง学生还是老师อ่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเราซื้อถามว่า你是谁คุณเป็นใครนะคะและเราก็จะมาต่อยอดไปบทสนทนาที่สามและที่สี่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายใจเจียนค่ะ你是谁？